สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ มาค่ะ วันนี้ก็มีเมนู น่ากินน่ากินมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ เมนูวันนี้ก็คือจะผัดเส้น สปาเกตตีนะคะ แต่เส้นนี้ยังไม่ได้ลวกเลยจ้า จะผัดใส่กุ้งนะคะ วันนี้ก็จะมีกุ้งมีพริกอ่อน หั่นไว้นะคะ กุ้งอันนี้สมพรก็นำไปล้างน้ำแล้วนะคะก็จะมีใบโหระพากระเทียมพริก แล้วก็กระชาย นี่นะคะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะเราก็ตำพริกกระเทียมแล้วก็กระชาย รวมกันนะคะ ก็เอาแหลกประมาณนี้นะคะ ความเผ็ด ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ เราก็มาลวกเส้นสปาเกตตี้กันเลยจ้า นี่นะคะ สปาเกตตี้วันนี้สปอนก็ซื้อมาห่อเดียว ก็ห่อเล็กนะคะ เราก็มาต้มกันก่อนเลยจ้า นี่นะคะ เมื่อน้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปเลยจ้า นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะค่อยๆยุบตัวลงไปนะคะ การต้มก็ใช้เวลาต้มประมาณ สิบ นาทีนะคะ เส้นสปาเกตตี้นี้จะแข็งมากเลย เราต้องต้มให้นิ่มนะคะ แล้วก็นุ่ม ถึงจะอร่อยนะคะ ก็อาจจะใช้เวลานานสักนิดนึง นี่นะคะ ได้ที่แล้วนะคะ เหนียวนุ่มเลยจ้า ต้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็มา น็อกในน้ำเย็นนะคะ ไม่ใช่น้ำเย็นนะคะ น้ำธรรมดา นี่จ้า ตักใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เราล้างน้ำเปล่าครั้งหนึ่งนะคะ เราก็นำไปเทน้ำออก นี่จ้า เทน้ำออกแล้วนะคะ เราก็มา คลุกกับน้ำมันพืชอีกทีหนึ่งนะคะ หรือจะไม่คลุกก็ได้นะคะ การคลุกน้ำมันก็จะทำให้ ไม่ติดกระทะนะคะ แล้วก็ผัดง่ายขึ้นด้วยนะคะ เคล้าๆลงไปแบบนี้เลยจ้า นี่นะคะ เราก็ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ก็ใส่ พริกที่เราตำลงไป นะคะ เจียวจนพริก หอมนะคะ พริกที่ตำนี้ก็มีกระเทียม แล้วก็พริก แล้วก็กระชายนะคะ นี่จ้า หอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งลงไปก่อนเลยนะคะ กุ้งอันนี้ก็ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็แกะเปลือกออกแล้วนะคะ นี่จ้า เมนูจานเดียวค่ะวันนี้ ผัดสปาเกตตี้ ใส่กุ้งนะคะ เราก็ผัดกุ้งให้สุกนะคะ กุ้งสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปเลยจ้า ก็ผัดให้ทั่วนะคะ กลิ่นหอมมากเลย นี่จ้า เส้นอันนี้นะคะ สมพรลวก อาจจะนิ่มไปนิดนึงนะคะ นี่จ้า น่ากินมากเลย เราก็มาปรุงรสกันนะคะ นี่เลยจ้า ใส่น้ำมันหอย ประมาณสองช้อน ปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะคะ ด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็เราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดนึง เพื่อความกลมกล่อมนะคะ นี่ผงปรุงรส ผงนัวนะคะ ใครไม่ชอบหรือใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ วันนี้เสียงสมพร แหบมากเลย น้ำมูกไหลตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ อาจจะเสียงเบาไปบ้างนะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่พริกสดที่เราหั่นไว้นะคะ ว้าว ไฟแรงเกินกระทะ เริ่มไหม้แล้วนะคะ นี่จะเส้นยาวเกินเราก็ ตัดนะคะ ให้ครึ่ง ให้เหลือครึ่งหนึ่งก็จะได้ ไม่ยาวเกินนะคะ นี่จ้า กลิ่นหอมมากเลย แล้วก็ ใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ เรามาชิมรสก่อนเลยจ้า เอารสที่เราชอบนะคะ ใส่ซีอิ๊วลงไปนิดนึงนะคะ ใส่ใบโหระพา ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เมนูผัดสปาเกตตี้ใส่กุ้งนะคะ จานเดียววันนี้นะคะ นี่จ้า ไปเลยจ้า เรามา ตักใส่จานกันเลย นี่จ้า น่ากินไหมคะ ผัดเส้นสปาเกตตีใส่กุ้งนะคะ น่ากินมากๆเลยจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ นี่ก็ชวนเพื่อนมากินด้วยกันจ้า คลิปหน้าจะมีเมนูอะไรมาอีกก็ อย่าลืมอย่าพลาดรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ